ขณะที่หน่วยความมั่นคงนะคะได้ย้ำเตือนกำลังในพื้นที่จังหวัดยะลาให้ระมัดระวังการก่อเหตุเตรียมความพร้อมหากมีสถานการณ์ค่ะ หน่วยความมั่นคงค่ะได้มีการย้ำเตือนกำลังในพื้นที่จังหวัดยะลาให้ระมัดระวังการก่อเหตุเตรียมความพร้อมตอบโต้ได้ทันทีหรือว่าตอบโต้สถานการณ์นะคะมีสถานการณ์เกิดขึ้นค่ะหลังกลางปฏิทินพบในเดือนพฤศจิกายนตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด พื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ค่ะมีการก่อเหตุความไม่สงบทั้งการวางระเบิดซุ่มโจมตีฐานปฏิบัติการก่อกวนโปรยตะปูเรือใบรวมทั้งปล้นปืนวางเพลิงโรงเรียนนะคะรวมทั้งแขวนป้ายผ้าถึงสิบเอ็ดครั้งค่ะ
สำหรับนะครับอำเภอเมืองยะลานะครับก็เป็นหนึ่งในพื้นที่เมืองพิเศษนะครับเศรษฐกิจพิเศษก็คือว่าเรื่องของจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่มีการนำเป้าหมายของการก่อเหตุของฝ่ายตรงข้ามนะครับซึ่งทางด้านเจ้าหน้าที่เองก็ได้มีมาตรการนะครับรวมถึงเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยในพื้นที่เขตเมืองอย่างเข้มงวดพร้อมทั้งเฝ้าระวังพื้นที่จุดเสี่ยงต่างๆนะครับทั้งย่านเศรษฐกิจชุมชนสถานที่ราชการสิ่งสาธารณูปโภคป้องกันไม่ให้กลุ่มคนร้ายนะครับเข้ามาก่อเหตุสร้างสถานการณ์ความไม่สงบเพื่อที่จะสร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ครับ